ธัมมยังภะคะวันตังสัทธัมมังสัสังฆัง อิเม เต หิยะ ระหังวาโร ปิเต หิอภิปุ ชยามา สาธุโน ภันเต ภะคะวะสุจิระปรินิพุตโต ปิ ปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานาสา อิเมตกาเล ตุขตาปนา การภูเต ปฏิคันหา ตุ อัม มา กัง ทิคารตังหิตายะสุขายะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท
พุทโธเมนาโถ
สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ
ธัมโมเมนาโถ
โส ปะ โน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
สังโฆเมนาโถ
หันธรรมยังบุรสาภะคะวะโตภวภาคณมะกรันเจวะ พุทธานุสตินยัญจะกโรมาเส นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะตังโคปนะภะคะวันตังเอ วังคัล ยาโน กิติสัตโต ภุคโต อิ ติปิโส ภะคะวะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโน สุขโต โลกวิทู อ นุตตร ปุริสธรรม สารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธ ภะคะวะ ตินมยังพุทธาภิกิติงกโรมาเส ง พุทธวา หันตวรตาทิคุณาภิยุตโต สุทธา
เพราะว่าการปฏิบัติทางกายมันก็ไปอีกแบบหนึ่ง คืออยู่ในละอยู่อยู่ในระหว่างการตั้งสัจจะอยู่ในระหว่างการ อดทนอดกั้นปฏิบัติทางกาย คือวางวาง วางรูปลักษณ์ของเราเนี่ยให้อยู่ในอยู่ในกรอบ อยู่ในกรอบเช่นอยู่ใน อยู่ในระหว่างการฝึกสติอยู่ในระหว่างการฝึก ฝึกจิตก็อยู่อย่างเงี้ย สำรวม อดทน หรือกิริยาการเป็นอยู่วางตัวให้เหมาะสมกับนามของเรา นามของเราคือภิกษุ นามของเราคือสมณะ นามของเราคือบรรพชิต ที่พระพุทธเจ้ายกย่องให้ให้เป็นภิกษุยกย่องให้เป็นสมณะยกย่องให้เป็นบรรพชิตเนี่ยความหมายก็ต่างกัน ก็มันก็เนื่องด้วยผลจากการปฏิบัติทางกายกับปฏิบัติทางใจ ปฏิบัติทางใจนี่ คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับธรรมล้วนๆเลย เช่นว่า ความเมื่อยล้าเกิดขึ้น ซึ่งร่างกายสังขารเนี่ย เราจะต้องเข้าไปควบคุมอาการของ ของสังขารร่างกายไม่ให้มีอาการ ท้อถอยหรือไม่ให้มีอาการ ทรุดโทรมหรือไม่มีไม่ให้มีอาการ ที่เรียกว่า ร่างกายอ่อนล้าอ่อนเพลียเกินไปหรือทำให้เกิดความ อิดหนาอิดโรยอะไรต่างๆเกิดขึ้นแล้วก็ต้องมีสติ สมาธิเนี่ยเข้าไปควบคุม อันนี้ส่วนของของอารมณ์ อารมณ์นี่สำคัญกว่าการที่จะไปควบคุมรูปกาย โกรธเกลียดชิงชังอาฆาตพยาบาท หรืออารมณ์ฉุนอารมณ์เศร้าหมองอารมณ์สดใสอารมณ์ขุ่นมัวเนี่ย มันจะต้องเข้าไปมีสติเข้าไปพิจารณาทั้งหมดเลย นี่อันนี้เราก็เรียกว่าปฏิบัติทางทางทางใจ ปฏิบัติทางภายใน เรียกปฏิบัติทางใจ หรือ เมื่อจิตของเรา ฉุนเฉียวเกลี้ยกล่อมขึ้นมาเราก็ต้องเข้าไปกำกับ ตรงนี้ เรียกว่าปฏิบัติทางใจ หรือจะทำให้เรามีความรู้สึกว่าพลั้งเผลอหลงหลงลืมอะไรไปแล้วก็มีสติก็ไปกำกับควบคุมรักษาจิต อารมณ์ที่ขุ่นมัวก็พิจารณาให้เห็นให้เห็นธรรมภายในจิตที่มันขุ่นมัว เมื่อจิตใจมันเกลี้ยกล่อมฉุนหุนหันพลันแล่นแล้วก็ มีสติรู้เท่าทันมันแล้วก็กำกับควบคุมมันไว้ให้มันอยู่ภายในไม่ให้มันออกมาข้างนอก อย่างนี้ก็เรียกว่าปฏิบัติภายในปฏิบัติทางใจโดยไม่ได้เกี่ยวกับรูปแบบอะไร ทีนี้มา การ ศึกษาศาสนา ในส่วนของบุคลาธิฐานหรือส่วน ส่วนเกี่ยวกับบุคคลก็คือเข้าไปศึกษา ดูตัวอย่างจาก อริยสาวก ที่เป็นอริยสงฆ์ อริยสาวกที่เป็นอริยสงฆ์ หรืออริย อริยะที่เป็น อริยเจ้า ตรงนี้เราต้องต้องต้องรู้ว่า บุคคลเช่นไรถึงเรียกว่าสมควรเรียกว่าอริยสงฆ์ บุคคลเช่นไร จะเรียกได้แค่ว่าอริยเจ้า ในในธรรมวิภาคอาจจะไม่ได้มีพูดไว้ ในคู่มือธรรมวิภาคอาจไม่ได้พูดไว้เรื่องพวกนี้หรือในพุทธประวัติอนุพุทธะอาจจะพูดแค่ว่าอริยสงฆ์อริยสงฆ์อริยเจ้าแต่เขาไม่ได้แยกแยะว่าอริยสงฆ์ควรเรียก บุคคลในฐานะอย่างไร อริยเจ้าควรเรียกในบุคคลในฐานะอย่างไรบุคคลที่บรรลุธรรมแล้วเนี่ยมีดวงตาเห็นธรรมแล้วเนี่ย เรียกอริยเจ้า บุคคลที่มีดวงตาเห็นธรรมแล้วเรียกว่าอริยสงฆ์ ภิกษุที่บรรลุธรรมแล้วเรียกว่าอริยสงฆ์ แต่ฆราวาสอ่ะ บรรลุธรรมมีดวงตาเห็นธรรมเนี่ยไม่เรียกว่าอริยสงฆ์นะต้องเรียกอริยเจ้า อย่างเงี้ยเป็นต้น หรือตัวอย่างตัวอย่างการปฏิบัติของพระอริยสาวก